เคยรู้สึกไหมครับว่าการเติมเกมเป็นเรื่องที่ยาก เมียจับได้ตัดบัตรไม่ผ่าน แต่พอผมได้มารู้จักกับร้าน LEGENDS SHOP ปัญหาของผมก็หมดไป มันทำให้การเติมเกมของผมเป็นเรื่องสันติ หลักฐานไม่เหลือ ปลอดภัย ราคาก็ถูก สะดวกรวดเร็ว ขายกันตรงๆเลยละกัน LEGENDS SHOP ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้นะครับ
สวัสดีครับผมเพื่อนๆชาวเกมเมอร์ทุกคนนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผม junqko ในเกม Ragnarok Mobile Eternal Love สองจุดศูนย์ กันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมซึ่งวันนี้นะครับผมเป็นวันที่ สิบเก้า พฤษภาคมนะครับผมก็มีการอัปเดตแพ็กเกจใหม่มาอีกแล้วนะครับเราสายเปย์ต้องมาเปย์กันอีกแล้วนะฮะโอเคฮะก็เดี๋ยวผมจะพามาดูนะครับซึ่งเข้ามาด้วยกันทั้งหมดสองกล่องด้วยกันนะครับผมนี่ฮะเป็น Fantasy Rune หนึ่ง Gift Pack แล้วก็ Fantasy Rune สอง Gift Pack นั่นเองนะครับซึ่งราคาเนี่ยก็จะอยู่ที่ ยี่สิบ Big Cat Coin นะครับกับ สี่สิบ Big Cat Coin นั่นเองนะครับผมสำหรับกล่อง ยี่สิบ Big Cat Coin นะครับผมตัวนี้เนี่ยเปิดมาแล้วนะครับก็จะได้ O Rune Box นะครับสองชิ้นนะครับ Withering Rune Stone หนึ่งนะครับแล้วก็ Random Boss Material นะครับผมสองชิ้นนั่นเองนะครับแล้วก็มีโอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่จะได้ Rune S นะครับที่เป็นตรงสายนะครับตรงสายในที่นี้ก็คือตรงสายกับอาชีพที่เราเป็นอยู่ณปัจจุบันนั่นเองนะครับแล้วก็มีโอกาสอีก ศูนย์จุดสอง นะครับผมที่จะได้รับปลดล็อกการ์ดมินิบอสไปเลยนะอืมอันนี้อาจจะออกยากหน่อยนะครับแต่ก็ถือว่ามีโอกาสนะครับผมอ่าใครที่ขาด rune อยู่นะครับตัวนี้ก็น่าสนใจมากนะครับส่วน Fantasy Rune สองนะครับผมก็จะเหมือนกันกับ Fantasy Rune หนึ่ง เพียงแต่ว่า มันจะคูณสองเข้าไปนะครับทั้งเรื่องของราคาแล้วก็เรื่องของไอเทมที่เราจะได้รับนะครับอย่าง O Rune Box เนี่ยก็จะเพิ่มเป็นสี่นะครับ แล้วก็ Rune S ก็จะเพิ่มเป็นสองนะครับแล้วก็ ขยะบอสก็จะเพิ่มเป็นสี่แล้วก็โอกาสต่างๆที่จะได้พวก rune เนี่ยก็จะเพิ่มนะครับจาก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็โอกาสที่จะปลดล็อกการ์ดมินิบอสนะครับจาก ศูนย์จุดสอง เนี่ยกลายเป็น ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับผมอันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับผมว่าถ้าดวงดีอยากสุ่มเยอะก็ลองเป็น ยี่สิบ แมวก็ได้ครับแต่ถ้าเกิดว่าดวงไม่ดีคิดว่าแบบเอออยากลุ้นแบบเปอร์เซ็นต์เยอะๆไปเลยนะครับก็สุ่มเป็น Fantasy Rune สองก็ได้นะครับเพราะว่าแต่ละกล่องเนี่ยมันจำกัดการซื้อนะครับอยู่ที่ หกสิบ กล่องนั่นเองนะครับผมอ่าก็เหมาะมากๆนะครับแพ็คนี้สำหรับใครที่แบบ กำลังตามหา rune ของอาชีพตัวเองอะไรแบบนี้นะครับผมโอเคฮะก็เดี๋ยวผมจะลองซื้อมาให้ดูอย่างละกล่องแล้วกันนะฮะ อ่าเพราะว่าแพ็คแบบนี้เนี่ยมันจะวนเวียนมาขายอยู่เรื่อยๆนะครับแบบเดือนเว้นเดือนอะไรแบบนี้นะครับก็เลยอาจจะไม่ได้ซื้อเยอะมากนะครับเพราะว่าตอนนี้ผมก็ไม่ได้มี rune ที่แบบต้องการขนาดนั้นนะฮะโอเคเดี๋ยวผมเอาเป็นเอาเป็นเอาเป็นซุปโนละกันนะครับผมอ่ะ ปึ๊บ อ่าเดี๋ยวผมขอเนี่ยเราจะต้องเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นอาชีพที่ อาชีพที่เราจะเอารูนนะครับผมสมมุติว่าผมจะเอารูนซุปโนอย่างเงี้ยครับผมก็ต้องเปลี่ยนเป็นซุปโนมาก่อนนะโอเคฮะมาเดี๋ยวเรามาลองเปิดกันนะครับแฟนตาซีรูนหนึ่งนะฮะปุ๊บ ออกไหมอ่าอันนี้คือได้ขยะขยะบอสนะครับผมสองชิ้นโอ้โหได้เหรียญหมูสองอันเลยนะฮะแล้วก็โอรูนบล็อกนะครับแล้วก็รูน S นะฮะอ่าโอเคแบบนี้คือไม่ได้รูนตรงอาชีพนะครับก็คือได้แบบเกลือสุดนั่นเองนะครับผมอ่าประมาณนี้นะครับอ่าเดี๋ยวเราลองมาเปิดแบบ กล่อง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ บ้างนะครับผมอ่ะกดปุ๊บ อ่าเห็นไหมฮะได้ขยะสองชิ้นได้รูนสองชิ้นแล้วก็อ่านี่ครับเห็นไหมฮะเวลาได้รูนตรงอาชีพตัวเองมันก็จะขึ้นแบบนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนจะเปิดกล่องเนี่ยเราควรจะสวิตช์เป็นอาชีพที่เราต้องการหารูนก่อนนะครับอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมุติเป็นพ่อค้าเมื่อกี้แล้วแบบเราไม่ได้เล่นพ่อค้าครับมันก็จะออกมาแต่รูนพ่อค้าพ่อค้าพ่อค้านะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องระวังนิดนึงนะครับผมต้องหารูนตรงอาชีพที่เราอยากเล่นจริงๆก็สวิตช์ไปอาชีพนั้นนั่นเองนะครับผมโอเคฮะวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้เท่านั้นนะครับมีแต่แพ็กเกจรูนเท่านั้นนะครับยังไม่มีกิจกรรมอะไรใดๆเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ย อันนี้ก็รอติดตามกันต่อไปนะครับเดี๋ยวใกล้จะอัพ patch ใหม่แล้วด้วยนะครับผมยังไงก็ถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็ยังฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก channel ของ junqko นั่นเองนะครับผมสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมต้องลาไปก่อนครับยังไงก็ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ